ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ บริษัทเจ้าพระยา เจ พี วาย นะครับที่พัทยานะครับที่เคยแจ้งหลายท่านว่าในอนาคตนะครับก็จะมีการเปิดแลบเปิดอุปกรณ์ให้นะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันนะครับในเรื่องราวของพระสมเด็จที่เป็นกรุสุดท้ายนะครับที่อยู่บนเพดานโบสถ์พระระฆังซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์ประจนนะครับ
ครับผม
ท่านอาจารย์ประจนอยากให้ท่านอาจารย์แนะนำนิดนึงว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้มีใจกุศลทำบุญหลายเรื่องครับเนี่ยอาจารย์แนะนำนิดนึงครับ
ครับผมได้ครับ โดยส่วนตัวนะครับปัจจุบันนี้เป็น ผู้ริเริ่มก่อก่อตั้งธรรมสถานอโลคยาศาลาธรรมสถานอยู่อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิปัจจุบันนี้สร้างมาได้สิบปีพอดี ครับผมก็เป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมก็จะมีกลุ่ม คณะญาติธรรมจาก
ครับ
จากหลายๆพื้นที่ครับผมก็จะเป็นเป็นกลุ่มเป็นคณะไปปฏิบัติกัน ซึ่งสถานที่ของเราเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่จัดเหมือนคล้ายๆวัดนะครับ
ครับ
คล้ายๆวัดหมายถึงว่าแล้วแต่ทำบุญเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้เจตนาทำเพื่อธุรกิจอะไร ครับก็ก่อร่างสร้างมาพอสมควรแต่นี้ส่วนส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ ชอบเรื่องของพระเครื่องมาตั้งแต่สมัยสมัยบวชนะครับสมัยบวชเป็นสามเณรตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แต่ว่าเริ่มเก็บศึกษาสะสมจริงๆเนี่ยน่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ ครับเพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ยคุณพ่อคุณพ่อของผมก็เป็นเป็นผู้ที่ชอบพระ
ครับ
ชอบพระเครื่องมากทั้งสมเด็จทั้งพระกริ่งสายวัดสุทัศน์อะไรเงี้ยท่านชอบมาก
ครับ
แต่ว่าผมเนี่ยเมื่อตอนสมัยเป็นเณรก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องเหล่านี้
ครับ
ครับจนมาบวชเนี่ยจนมาบวช เอ่อได้มีโอกาสศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้ก็ รู้สึกว่าเออก็เข้าท่าดีนะเพราะบางที รุ่นพี่ที่เป็นพระด้วยกันเนี่ยท่านชอบศึกษาเรื่องพระท่านก็เรียกมาส่องบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเออ เออก็ก็เข้าท่าดีเนี่ย ก็เลยเริ่มเริ่มศึกษาแล้วก็สะสมมาบ้าง จน ช่วงช่วงหนึ่งครับหลังจากที่ลาสิกขาแล้วเนี่ย ลาสิกขาเนี่ยมาประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีที่แล้วเนี่ย ก็เหมือนกับว่า เอ่อได้เก็บอย่างจริงจังละ เก็บอย่างจริงจังเพราะว่าเป็นวิทยากรพิเศษไปบรรยายช่วยงานวัดบ้างช่วยงานธรรมสถานบ้างในในเรื่องของการบรรยายธรรมะในเรื่องอะไรเงี้ยครับผม ก็ได้มีโอกาส ได้ได้เดินสนามพระก็ได้ศึกษาจากตำรับตำราพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยแล้วก็เก็บเก็บตามตำรามา
ครับ
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผม
ครับ
อ่าครับแล้วก็ได้เก็บชุดหนึ่งซึ่ง เนี่ยก็ดีใจว่าท่านอาจารย์โจ๊กได้ ได้เผยแผ่เรื่องนี้ก็คือสมเด็จกรุหลังคาโบสถ์ หรือหลังคาวิหารวัดระฆังโฆสิตารามครับผม
วัดระฆัง ครับ
ซึ่งชุดเนี้ยผมเก็บก็ คือ เก็บตอนแรกเนี่ย ก็ยังไม่ทราบประวัตินะครับแต่เก็บเนี่ยมันมาจากคณะกลุ่มลูกศิษย์
ครับ
ลูกศิษย์ที่เขาเหมือนกับมีคุณพ่อท่านเนี่ยอยู่ ในเขตฝั่งธนบุรี
ครับ
ซึ่งอยู่เขาเรียกว่าวังหลังวังหลังในปัจจุบันนี้ก็คือ ส่วนหนึ่งเป็นเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็อยู่ในอาณาบริเวณนั้นนะครับเขาเรียกวังหลังเนี่ย
ครับ
แต่นี้กลุ่มกลุ่มเนี้ย จะมีกลุ่มพวกชาวจีนที่อุปถัมภ์วัดระฆังอยู่
ครับ
นะครับลูกศิษย์เนี่ยก็เป็นลูกหลาน ซึ่งลูกหลานเหล่านี้ ท่านก็ไม่ได้สนใจเรื่องพระ
ครับ
พอดีผมเนี่ย ศึกษาสนใจก็ มีโอกาสไปพบ พบแล้วก็ได้สอบถามเรื่องประวัติ เรื่องประวัติ จะมีชุดหลังคาพระอุโบสถเนี่ยนะฮะหลังคาเนี่ย
ครับ
อันนี้จากที่เขาเล่าให้ฟังก่อน เขาเล่าให้ฟังนี้ก็คืออันนี้คุณเตี่ยอันนี้เขาว่างี้นะฮะคุณเตี่ยก็เล่าให้เขาฟังอีกทีว่าเมื่อปี ต้นปีสองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ย
ครับ
ครบรอบร้อยปีมรณการของท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี
ครับ
แล้วก็ มีการเหมือนบูรณะซ่อมแซมบางส่วน ที่มันมีการชำรุดหรืออะไรต่างๆต่างๆเหล่านี้แล้วก็ไปค้นพบกลุ่มเนี้ยบน บนเพดาน
ครับ
นะครับบนเพดานซึ่ง ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าตอนต้นปีเนี่ย
ครับ
วัดระฆังเขาก็กำลังเตรียมจะจัดสร้าง สมเด็จวัดระฆังรุ่นร้อยปีอยู่พอดี
มากครับ
นะครับแล้วก็ อันนี้เหตุผลกลใดไม่ทราบ พอแตกกุเนี่ยแตกกุตรงเนี้ย สมัยนั้นพระอาจารย์เขาเรียกพระอาจารย์ละมูลสุตาคโมเนี่ย
ครับ
หรือพระเทพยานเวทีเนี่ยรักษาการ เจ้าวาดอยู่
ครับ
รักษาการอยู่เพราะว่าปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ เอ่อหลวงเขาเรียกหลวงหลวงปู่นาคหลวงปู่นาควัดระฆังเนี่ยท่านมรณภาพปีหนึ่งสี่สองห้าหนึ่งสี่
ครับ
สองห้าหนึ่งห้าเนี่ยท่านรักษาการยังไม่ได้เป็นเจ้าวาด
ครับ
ก็พอแตกกู่ค้นพบ พระเนี่ยอยู่อันนี้สภาพที่เราให้ฟังนะเพราะว่าคุณเตี่ยเขาเนี่ยเป็นโยมอุปถากวัดด้วยแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ครับ
บอกว่าตอนแตกเนี่ย ตอนแตกกู่เนี่ยคือพบเนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่ได้ใส่อะไรไว้
ครับ
วางกองอยู่บนบนบนฝ้าเพดานวิหาร
ครับ
แล้วก็พระเนี่ยมีจำนวนเป็นหมื่น
ครับ
อันนี้คุณคุณเตี่ยเล่านะมีจำนวนเป็นหมื่น ตอนนี้ไม่ได้นับว่ากี่หมื่นแต่ว่าไม่น่าจะถึงสามหมื่นอ่ะ แต่มีจำนวนเป็นหมื่นองค์
ครับ
มีจำนวนเป็นหมื่นองค์เพราะว่าเยอะมากและสภาพยังยังสมบูรณ์มากที่คุณเตี่ยว่าเนี่ยเขาก็เก็บเก็บลงมาแล้วก็
ครับ
ไม่ได้เผยแผ่ แล้วก็ไม่ได้ประกาศว่าค้นพบกู่แตกอะไรเงี้ย
ครับ
น่าจะอันนี้อันนี้ผมสันนิษฐานเนาะ อันนี้น่าจะ มันถ้าประกาศ คงจะไปรบกวนกระบวนการ สร้างพระรุ่นร้อยปีวัดระฆัง
อ่าพระใหม่
ครับเพราะว่าถ้าถ้าพระเก่าแตกกูระดับหมื่นเนี่ย
ครับ
มันมันสามารถคนเช่าบูชากันได้เลยนะโดยไม่ต้องสร้างพระใหม่เลยฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณนั้นอันนี้ผมสันนิษฐานนะประมาณนั้นเขาก็เลยปิดข่าวกันไว้
ครับ
ปิดข่าวกันไว้เรื่องนี้แต่ว่า ก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็คนที่คุ้นเคยกันเนี่ย ก็มามาขอเช่าบูชาต่างๆไป
ครับ
ซึ่งคุณเตี่ยเนี่ยเขาก็อุปถัมภ์วัดระฆังอยู่แล้วก็เช่าบูชาไป สมัยปีสองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ถามว่าจำนวนเช่าไปเท่าไหร่อะไรยังไงไม่ได้ถาม
ครับ
ครับแต่ว่าผมก็ขอแบ่ง ลูกสาวของคุณเตี่ยเนี่ยคุณเตี่ยเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ลูกสาวเขาเนี่ยก็ เป็นจริงๆก็เป็นเหมือนเหมือนเป็นลูกศิษย์ลูกหากันอยู่
ครับ
นะครับผมก็ขอแบ่งมาส่วนหนึ่ง แบ่งมาส่วนหนึ่งแต่ว่าเป็นส่วนมาก
ครับ
เป็นส่วนมากเพราะว่าเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะเขาก็เก็บไว้เฉพาะเฉพาะแต่ละพิมพ์
ครับ
เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองนอกนั้นเขาก็เหมือนยกให้หมดเลย
ครับ
ยกให้หมดเลยซึ่งจำนวนเกือบเกือบพันองค์ฮะเกือบพันองค์เมื่อ
ครับ
เมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว
ครับ
ครับแล้วผมก็ อันนี้คือประวัติ
ครับ
โดยประมาณโดยประมาณแต่ว่า ก็มาศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากหนังสือตำรับตำราว่ามีพ่อแม่ครูอาจารย์เขาได้
ครับครับ
ได้มีโอกาสเขียนบันทึกอะไรไว้บ้างไหม นะครับก็มีของ อ่าหนังสือ ซึ่งพิมพ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ครับ
นะครับ ซึ่งท่านอาจารย์
จำลอง
จำลอง
มาริกะนะ
มัลลิกานาวีเนี่ย
ครับ
ได้ได้ได้ ผมว่าท่านน่าจะได้ทราบข่าวแล้วก็ไป ไปศึกษาเรื่องนี้ด้วย เผลอๆไม่แน่ท่านอาจจะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็ได้เพราะว่าท่านได้เล่าได้เล่าตรงกันกับข้อมูลของคุณเตี่ย
ครับ ครับก็
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าจริงๆเรื่องนี้ครับ ผมเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ออกคลิปไปประโยคที่ท่านอาจารย์ประจนพูด แล้วก็มี เอฟ ซี ด้วยกันที่จะทำหนังสือพระด้วยกันเนี่ย
ครับครับ
ก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันว่าเอออาจารย์เคยพูดถึงพระสมเด็จกรุสุดท้ายที่อยู่บนเพดานโบสถ์วัดระฆัง นะเราจะลงหนังสือดีไหมนะครับผมก็โอเคตอนนั้นเนี่ยเราก็ที่เราดูมาว่ามีแหละแต่ว่าเรายังไม่เห็นหลักฐาน
ครับ
ที่แบบยืนยันนะครับจนกระทั่งมีโอกาสนะครับได้ ได้คุยกับเจ้าของพระนะครับคือโกอันเนี่ยแหละว่าเอ๊ะพระแบบนี้ได้มายังไงนะครับจนกระทั่ง ผมมีโอกาส ได้เห็นจีวรที่ห่อเอาไว้ในองค์พระนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดขออนุญาตได้จะเอามาเผยแพร่นะครับเป็นจีวรที่ห่อองค์พระชุดเนี้ยห่อไว้อยู่เก้าองค์นะครับอองค์ที่ไม่ได้ห่อก็จะเป็นองค์ที่ท่านอาจารย์ประจนได้พูดเอาไว้ว่าอยู่กระจายอยู่ข้างบน
ครับ ครับครับ
พอห่อไว้ปุ๊บเนี่ยในนั้นเขียนตัวอักษรไว้เลยนะครับที่จีวรเก่าเนี่ยว่า เป็น วันเวลาที่สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยมรณภาพนะครับแต่เก็บเอาไว้
ครับ
แต่เขียนเป็นจุลศักราชนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เทียบแล้วเท่ากับปีสองสี่หนึ่งห้าเพราะเนี่ยอันนั้นคือระยะเวลาของการที่ได้นำพระชุดเนี่ยมาบรรจุกรุเอาไว้นะครับแล้วก็มีหลักฐานที่เป็นตัวอักษรเนี่ยเขียนเอาไว้ด้วยอันนี้มันก็เลยทำให้ โอเคผมเนี่ยเชื่อมั่น มากขึ้นเรียกว่ามากขึ้นเลยนะครับหลังจากที่ได้เห็นในหนังสือมาก่อนแล้วด้วยเคยทำคลิปไปด้วยซึ่งเวลาก็เรียกว่าพอดีกัน
ครับ
แล้วก็มีโอกาสนะครับได้ฟังท่านอาจารย์ประชนซึ่งเก็บมาก่อนแล้ว เก็บมาตั้งแต่ปีสองสี่หนึ่งไอ้สองห้าหนึ่งห้า
ครับ
นะครับเก็บมานานมากแล้วสองห้าหนึ่งห้านี่ก็คือ คือเกือบห้าสิบออกไปถึงว่าพระได้ออกมาสองห้าหนึ่งห้า ห้าสิบกว่าปีแล้วที่ออกมานะครับ
ครับพระพระที่แตกกุสองพันห้าร้อยหนึ่งห้าแตกกุแต่ว่าผมเพิ่งเก็บเนี่ยประมาณประมาณแปดแปดเก้าปีพูดถึงว่ารุ่นรุ่นนี้นะ
ครับ สามสิบปีที่แล้ว อ่า
รุ่นรุ่นเนี้ยผมเพิ่งจะ ไปพบแล้วก็ได้ได้ขอแบ่งลูกศิษย์มา
ครับ
ขอแบ่งลูกศิษย์มาเพราะว่าจริงๆก็ได้คุยกับเขาอยู่ว่า เออผมอยากจะทำ พิพิธภัณฑ์อันนี้คุยกันตั้งแต่สมัยนู้นนานแล้วนะฮะว่าอยากจะทำพิพิธภัณฑ์แล้วก็อยากศึกษาข้อมูลของของท่านเจ้าพระคุณเนี่ยให้มันชัดในในเรื่องของการสร้างพระ
ครับ ครับ
ประมาณนี้เขาก็เห็นว่าเออคือรู้จักกันอยู่เนาะเขาก็เห็นว่าเออเราในเจตนาดีแล้วก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนขายพระไม่ได้เป็นอะไรประมาณนี้เขาก็คืออาจารย์อยากได้คือเหมือนยกให้ส่วนใหญ่เลย
ครับ
เขาก็คัดไว้เฉพาะพิมพ์ หลายๆพิมพ์ที่เขามีนะฮะก็
ครับ
เอาไว้เป็นที่ระลึก ถึงเตี่ยประมาณประมาณนั้นก็เลือกไว้พิมพ์ต่างๆซึ่ง ไม่เหมือนกันแต่พิมพ์เนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ย เท่าที่ผมดูเนี่ยนะฮะพิมพ์ที่ที่มีอยู่สภาพสมบูรณ์นะฮะที่เขาเก็บไว้เนี่ย
ครับ
มีมากกว่าประมาณมากกว่ายี่สิบพิมพ์มากกว่ามากกว่าแต่ว่าที่ที่มาพัทยาเนี่ยผมนำมามอบให้กับท่านผู้พัน
ครับ ครับ
ท่านผู้พันไพโรจน์พนารินเนี่ยเพราะว่าท่านก็มีเจตนาตั้งใจจะ
ครับ
ให้ให้เป็นตัวอย่างแก่ผู้คน ก็เลยได้คัดคัดพิมพ์ที่สภาพสมบูรณ์เนี่ยอันนี้มีทั้งหมดสิบสองพิมพ์นะครับมีทั้งหมดสิบสองพิมพ์
ครับ ครับ ครับก็เดี๋ยวพิมพ์พระเดี๋ยวจะมาดูไปพร้อมกันพร้อมวิเคราะห์นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยเวลาเจอเนี่ยมักจะบอกว่าเอ้ยเนี่ยของเก๊ ของปลอมนะครับซึ่งบางคนคอมเมนต์มาเนี่ยผมก็ไม่กล้าจะไปตอบในนั้นนะครับเพราะว่าเราเห็นอะไรมาบ้างนะครับว่าเราเจออะไรมาบ้างที่เป็นเครื่องยืนยันบางทีคนที่ไม่รู้เนี่ยนะครับก็ก็ไม่รู้จริงๆแหละนะครับก็ไม่ว่ากันแต่ว่าอันเนี้ย
ครับ
ต้องบอกว่าเนื้อพระเนี่ยมันทำใหม่ไม่ได้ละลักษณะนี้
ครับ
ถ้าใครเป็นคนทำพระจะทราบนะเพราะว่าพระเนี่ยจริงๆแล้วพระเนี่ยเป็นลักษณะเนื้อปูนเพชร แต่ว่าพอโดนลัก และทองปิดเนี่ยทำให้สีที่จะเป็นสีขาวน้ำนมและเงาแบบกังใสเนี่ยเปลี่ยน
ครับ
นะครับเป็นลักษณะจะออกเหลืองหน่อยแต่จริงๆอ่ะข้างในเนี่ยขาวมากนะครับแล้วลักเนี่ยอย่างที่อาจารย์ประจนศึกษามาแล้วเนี่ยดูแล้วลักษณะลักเป็น ลักจีน
ครับเพราะว่ารักเขาเรียกว่าคือคือรักจีนเนี่ยจะสีออกออกแดงแกมเลือดหมูอันนี้เขาจะเรียกใช้คำว่าชาติอ่า
นะฮะ
คือคือจีนในรักจีนเขาเรียกว่าชาติที่เราเรียกกันเนี่ยอย่างเช่นอ่าเราจะได้ยินประโยคคำว่าลงรักปิดทองล่องชาติอ่า
อ่าครับ
ไอ้คำว่าล่องเนี่ยล่องชาติเนี่ยก็คือเอารักแดง แต่ถ้าลงรักลงรักปิดทองไอ้ลงรักเนี่ยคือรักดำของไทย แล้วก็มีรักแดงของจีนผสมด้วย
ครับ
แล้วก็มีการปิดทองฉะนั้นถ้าถ้าสูตรลงรักปิดทองล่องชาติเนี่ยก็คือจะมีทั้งรักดำและรักแดง
ครับ
แต่นี้ปัญหาหลักคือรักแดงเนี่ยเป็นรักของจีนที่นำเข้ามาโดยสมัยรัชกาลที่สามค้าขายกับจีน
ครับ
ซึ่งท่านก็นำเข้ามาด้วยมาใช้ในเรื่องของกิจการในในการลงรักปิดทองในพระราชวังต่างๆในรักดำเนี่ยเป็นรักไทยมีอยู่แล้วแต่ว่ารักแดงหรือชาติชาติของจีนเนี่ยนำเข้าสมัยรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่
ครับ ครับ
ฉะนั้นงานเหล่านี้เป็นงานที่ถ้ามีรักแดงเนี่ยแสดงถึงไม่ใช่ไม่ใช่เป็นงานของชาวบ้านแล้วครับ
ครับ
เพราะชาวบ้านจะใช้ก็คือรักดำ
อ่าฮะ
แล้วก็ใช้พวกเทือกเทือกจะเป็นลักษณะคล้ายๆรักอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าจะมีความเหนียวมาก
เป็นยางไม้อะไรใช่ไหม
ครับเหมือนยางไม้ชนิดหนึ่งฮะแต่ว่าไม่สวยเท่ารักส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะรักษาเนื้อพระกันก็ใช้ใช้รักกับชาติแต่เป็นรักไทยแต่นี้ชาติคือสีแดงของจีนเนี่ยหรือสีเลือดหมูเนี่ยมันเป็นการนำเข้า
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
แล้วคนธรรมดาก็ไม่ไม่เขาไม่ได้ไปค้าขายกับจีนนะฮะแล้วและการนำเข้าเนี่ยก็มาใช้ในพิธีของช่างหลวงเป็นหลัก
ครับ
ฉะนั้นพระที่ชุดเนี้ยที่ที่ผมดูเนี่ยก็คือเป็นชาติเป็นชาติชาติของจีน
ครับ
นะฮะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนที่เราเจอเนี่ยเราก็มีผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ที่เก็บของเก่าตามบ้านเนี่ยได้เปรียบเปรียบเทียบกันแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปอธิบายเฉยเหมือนกันมีการเปรียบเทียบว่าลักษณะของของเก่า
ครับครับ
ยุคสองร้อยปีที่แล้วที่มีการลงชาติลงรักแดงเนี่ยลักษณะแบบไรซึ่งลักษณะเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับผมมีคุยมาบ้างแล้วแล้วก็เขาก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับมันเลยยิ่งทำให้เนี่ยโอเคตรงนี้เรามั่นใจ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหลายท่านนะครับที่เคยเขาเรียกว่าร่วมทำบุญกับอาจารย์ประจนมาก่อนหน้านี้ที่ได้ไปนี่ถ้าใครดูคลิปอยู่นี่กลับมาเก็บกลับมาดูให้ดีเลยนะครับถือว่าโชคดีมากนะครับที่ได้ไปก่อนแล้ว
ครับ ครับก็แจกแจกจ่ายไปเยอะอยู่ฮะ
ไม่ แจกจ่ายไปเยอะอยู่นะครับ
แจกจ่ายไปเยอะอยู่
เป็นญาติโยมที่เขาทำบุญ
ครับก็ร่วมบุญกันบ้างลูกศิษย์ที่เอ่อพูดง่ายๆว่าเป็นเป็นคนดีนะครับซึ่ง
นะครับ ครับ
ซึ่งเราเห็นว่าเออเป็นคนดีก็แจกจ่ายเพื่อให้เป็นกำลังใจ
ครับ
ให้กับคนดีก็จะได้เจริญรุ่งเรืองแล้วเพราะว่าเจตนาเดิมของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยท่านสร้างขึ้นมาท่านก็ไม่ได้สร้างเงินมาเพื่อเพื่อจะมาจำหน่าย
ครับ
โดยหลักการโดยตรงของท่านคือท่านเมตตาเพื่อจะได้แจกจ่ายให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เจริญรุ่งเรือง
ครับ
ฉะนั้นบางครั้งก็ร่วมบุญมั่งไม่ร่วมบุญมั่งแต่เป็นคนดีไงฮะแต่ว่ามีความเกี่ยวพันกันเราเห็นว่าเออน่าจะให้เขาไปใช้เพื่อจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองเราก็มอบให้เป็นเป็นที่ระลึกต่างๆไป
ครับ ครับ นะครับก็เดี๋ยวจะไปชมพระด้วยกันนะครับแล้วก็จะลองทดสอบผ่านกระบวนการตรวจสอบต่างๆที่เป็นมาตรฐาน
ครับ
ไอ เอส โอ ครับนะครับนะครับพิมพ์นี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะพระนะครับพุทธศิลป์เนี่ยเป็นพุทธศิลป์แบบสุโขทัยเชียงแสนนะครับพระเนี่ยใบหน้าใหญ่เนี่ยซุ้มหนานะครับแขนล่ำเนี่ยแต่ว่าลักษณะสังคติเนี่ยเป็นสังคติยาวแบบพระสุโขทัยนะครับโดยพระชุดนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะเจอ ลักษณะเป็นเรียกว่าหลังอักษรจีนนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็ ไม่ได้มีหลังอักษรจีนนะครับแต่ว่าลักษณะเนื้อผิวนะครับ เป็นลักษณะอย่างที่บอกว่าเป็นลักษณะเหมือนกับลักษณะพระปูนเพชรนะครับองค์ต่อไปเลยครับ นะครับ องค์ถัดมานะครับอันนี้เป็นพิมพ์สังคตินะครับเรียกว่าพิมพ์สังคติหูช้างซึ่งเป็นพระที่เป็นพิมพ์ที่อยู่ในยุคปลายนี่เป็นการยืนยันครับเราจะพบพิมพ์นี้เนี่ยอยู่ในกรุบางขุนพรหมเนี่ยเยอะมากนะครับ เยอะมากซึ่งสร้างตั้งแต่สองสี่หนึ่งสอง สอง สองสี่หนึ่งห้านะครับโดยสังคติก็จะพาดกลางแล้วองค์พระจะมีลักษณะแขนวงซึ่งพิมพ์นี้เนี่ยจะมีพิมพ์ที่มีหูแพะด้วยนะครับแล้วก็แบบไม่มีหูบางองค์ที่ไม่มีหูก็จะมีเส้นแซมอยู่เหนือฐานบัวนะครับ นะครับเดี๋ยวพิมพ์ถัดไปนะครับ นี้นะครับเป็นพิมพ์สมเด็จเกียรติชโยนะครับที่มีฐานหกชั้นนะครับ หกตลอดนะครับซึ่งลักษณะแขนเนี่ยก็จะหักมุมเหลี่ยมนะครับโดยลักษณะด้านบนเนี่ย อันนี้เคยทำคลิปไปแล้วเป็นลักษณะของรัศมีองค์พระนะครับเนื่องจาก พระมหาพุทธพิมพ์ตอนสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับมีคนไปกราบไหว้นะเห็นบารมีออกเป็นรัศมีเป็นเปลวเป็นแสงกระจายออกมานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับนี่มีหลายพิมพ์มากนะครับเป็นยุคปลายอันนี้นะครับเป็น พิมพ์ เจดีนะครับคือถ้ามีเส้นแซมสองเส้นเนี่ยจะเข้าเป็นเกศบัวตูมนะครับอ่าซึ่งพิมพ์เจดีที่เป็นลักษณะนี้นะที่มี ลักษณะความสมบูรณ์เนี่ยเราไม่ค่อยเจอนะครับเพราะว่า หนึ่งก็คือจะมีสังคตินะครับแล้วก็จีวรเนี่ยชัดเจนนะครับเนื้อก็เป็นเนื้อขาวแล้วมีความหนึบนุ่มอยู่ในตัวด้วยนะครับ พิมพ์ถัดไปเลยนะครับ พิมพ์นี้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นพระ อ่านี่ผมเห็นเส้นเส้นแซมนิดนึงครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ อ่าที่เราแยกนะผมให้ดูอ่าตรงนี้นะครับเราจะเห็นเส้น หนึ่งเส้นแซมที่อยู่ข้างใต้แต่ว่าชุดนี้นะครับเผอิญว่าอันนี้เราดูเราอาจจะดูไม่ชัดอันนี้อยู่ในกลุ่มนะครับสุโขทัยเชียงแสนนะครับสิงห์สองเนี่ยจะมีสังคติพาดยาวลงมาตรงตรงองค์พระตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาอยู่ในกลุ่มพิมพ์นิยมเนี่ยเขาเรียกกลุ่มพิมพ์พระพิมพ์เสียดมนะครับแต่ว่าอันนี้มีหลายแม่พิมพ์ซึ่งองค์นี้เนี่ยหลายคนบอกให้ผมเคยพูดเรื่องสังคติสิงห์หนึ่งมันต้องแยกกันนะครับถ้า สิงห์หนึ่งเนี่ยก็สังคติจะอยู่เหนือวันนี้นะครับอันนี้ลากลงมายาว นะครับซึ่งเราก็ไม่ค่อยเจอและที่จัดเป็นกลุ่มพระสุโขทัยเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือว่า ในลักษณะของซุ้มนะครับแล้วก็เกศด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของฐานเขียงนะครับด้านล่างเนี่ย ได้อยู่ในกลุ่มพระสุโขทัยเนี่ยในขวามือเราเนี่ยนะครับ ฐานจะสอบตรงนะครับส่วนซ้ายเนี่ยจะเป็นมุมเฉียงนะครับ ขึ้นมาซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะเฉพาะที่อยู่ในกลุ่มพระพิมพ์สุโขทัย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพิมพ์กลุ่มหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับโดยให้สังเกตกรอบกระจกนะครับด้านขวามือเราซ้ายองค์พระนะครับก็จะมีอยู่ในสัดส่วน Golden Ratio นะครับ เดี๋ยวถัดไปเลยครับ อันนี้ก็นะครับได้รับเมตตาจากนะครับพี่พันโทไพโรจน์ช่วยขยับพระให้นะครับ พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับเกศชัยโยนะครับซึ่งผมอธิบายเยอะมากนะครับซึ่งก่อนนี้เราเห็นกุพระมหาพุทธพิมพ์แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น พิมพ์ที่ทำที่วัดระฆังนะครับเนื้อจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยขาวเงานะครับจะต่างกันนะครับแล้วก็พระยังคงคุณสมบัติเดิมนะครับคือด้านบนเป็นลักษณะธงนะครับซึ่งเกศเนี่ยแปลว่าธงนะครับธงชัยของพระศาสนานะครับแล้วองค์พระเนี่ยเป็นพุทธศิลป์แบบคันธระนะครับคือเป็นปางบำเพ็ญทุกขกิริยานะครับอันนี้ก็องค์นี้จะชัดเจนนะครับที่ตรงกัน นะครับ ครับ ต่อนะครับ องค์นี้นะเป็นพิมพ์เจดีโยนะครับซึ่งพิมพ์นี้เราก็มักจะเจออยู่ใน เขาเรียกว่า บางขุนพรหมมีเยอะนะครับพระบางขุนพรหมมีเยอะนะครับซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มพระพิมพ์ยุคปลายนะครับแล้วก็ปลายจริงก็คือสองสี่หนึ่งห้าเนี่ยได้บรรจุกุนะครับ เจดีโยก็จะมีฐานเจดีก็คือเฉียงทั้งสองข้างนะครับขึ้นไปแต่ว่าจะโยซึ่งปกติจะมีโยไปทางซ้ายมือเรากับขวามือเรามีทั้งหมดนะครับอันนี้แล้วแต่จะเจอนะครับ ส่วนเรื่องทองกับลักจะเห็นได้ว่าสีเนี่ยสวยธรรมชาติมากอันนี้เป็นพิมพ์ปรกโพนะครับ ปรกโพเนี่ยถือว่าองค์นี้เป็นปรกโพที่สวยนะครับ เป็นลักษณะปกโพใบนะครับถ้าปกโพเม็ดก็จะกลมนะครับโดยที่พระเกศนะครับจะมีพระเกศมาลานะครับพิมพ์เนี่ยจะเข้าพิมพ์แบบเกศบัวตูมนะครับแต่ต่างกันคือตรงหนึ่งมีปรกโพนะครับ จะเป็นพระที่มีลักษณะของสังคตินะครับทางจีวรชัดเจนนะครับแล้วก็มีเส้นแซมสองเส้นโดยพระนะครับจะไม่มีชายจีวรนะครับอันนี้คือจุดที่แตกต่างจากพระพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็องค์พระนะครับจะมีขนาดกลางนะครับจะเล็กกว่าพระพิมพ์ใหญ่และพิมพ์พระประธานทั่วไปนะครับ นะครับ ถัดมานะครับอันนี้ก็เป็น พิมพ์ปรกโพเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าความต่างกันนะครับ พิมพ์ปรกโพเนี่ยหลายคน จะไปพบอีกทีหนึ่งนะครับก็คืออยู่ที่ เป็นวัดที่อยู่แถวเพชรบุรีครับ
ครับ
อ่านะครับผมเดี๋ยวขอนึกชื่อแป๊บนึงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นวัดมฤคทายวันนะครับเป็นพิมพ์นี้ซึ่งลักษณะพระพิมพ์นี้นะครับที่เป็นปกโพที่มีขาเนี่ยทะแยงลงมานะครับส่วนใหญ่เนี่ยพิมพ์นี้จะเป็นกลุ่มพิมพ์หลวงวิจิตร นฤมลกับหลวงสิทธิ์โยธารักษ์นะครับก็คือลักษณะก็คือพระเนี่ยหูจะต่อกับใบโพนะครับแล้วก็ ขาเนี่ยปกติเนี่ยพิมพ์เนี้ยจะเป็นลักษณะของขัดสมาธิเพชร แต่ว่านี่จะเป็นขัดสมาธิราบแล้วนะครับขาซ้ายขององค์พระนะครับก็จะลากต่อมาจนถึง เส้นนิสีธนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นความพิเศษนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ ก็คือตามที่เขาเรียกกันครับอกร่องหูยานฐานแซมนะครับ ซึ่งลักษณะหูแบบนี้เขาเรียกว่าพระแบบหูแพะนะครับ โดยพระก็จะมีอกร่องนะครับนั่งขัดสมาธิเพชร นะครับลักษณะเราก็จะเห็นเหมือนกับเข่าเนี่ยนะครับยกขึ้นทั้งสองข้างแล้วเว้าอยู่ตรงกลางนี่คือขัดสมาธิเพชรนะครับ เป็นคุณสมบัติของพระพิมพ์นี้แล้วก็จะมีเส้นแซมที่หนานะครับสองเส้นก็คืออยู่เส้น ด้านบนที่สีธนะนะครับก่อนฐานบัวแล้วก็ล่างฐานบัวอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับอันนี้เป็นพิมพ์พระประธานที่เป็นพิมพ์พระแก้วนะครับ พิมพ์นี้จะมีลักษณะคล้ายพิมพ์สุโขทัยแต่ใบหน้าเนี่ยเป็นลักษณะผลมะตูมนะครับแล้วหูเนี่ย นะครับจะเป็นลักษณะหูยานทั้งสองข้าง เกศก็จะทะลุซุ้มนะครับแล้วก็ซุ้มอาจจะมีหักมุมแบบสุโขทัยบ้างนะครับแล้วก็จะมีเส้นแซมเนี่ยสองเส้นชัดเจนนะครับ จัดเข้าเป็นกลุ่มพิมพ์พระประธานนะครับ อันนี้นะครับองค์นี้นะครับองค์นี้อยู่ในกลุ่ม ที่หลายคนเรียกว่าเป็นกลุ่มพิมพ์นิยมนะครับก็คือเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับสุโขทัยแบบกำแพงเพชรนะก็คือหนึ่งใบหน้าจะเป็นใบหน้าเสี้ยมเรียกว่าเป็นข้าวหลามตัดนะครับเกศเนี่ยจะพาดซุ้มนะครับ พระพิมพ์นี้ทุกพิมพ์เนี่ยถ้าเราลูบที่ซุ้มเนี่ยเราจะพบ เป็นสันนูนๆขึ้นมานะครับแล้วก็ซุ้มจะมีลักษณะหัก เอียงมุมอย่างชัดเจนนะครับ โดยองค์พระเนี่ยจะผอมอกผายนะครับแล้วมีร่อง สังคตินะครับอยู่ตรงกลางองค์พระนะครับ นอกจากนั้นนะครับฐานเขียงเนี่ยจะมีร่องรางน้ำเล็กๆอันนี้เป็น คุณสมบัติของกลุ่มพิมพ์นี้นะครับต้องบอกใช้กลุ่มพิมพ์เพราะว่า พระชุดนี้นะครับมี มีหลายแม่พิมพ์แต่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็ ด้านมุมฐานเขียงด้านซ้ายจะเชิดขึ้นเล็กน้อยก่อนจะเฉียงลงนะครับ นี่ก็เป็นพระที่หลายท่าน รู้จักในนามของพิมพ์ลุงพุทธนะครับองค์นี้ครับ อันนี้เราตรวจทองนะครับเราจะเห็นได้ว่า ทองที่องค์พระเนี่ยเป็นทองคำแท้นะครับตอนนี้เราเจอทองอยู่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเจอสังกะสีเจอเงินเจอพาราเดียมนะต้องบอกว่าถ้าเป็นทองคำเปลวแท้แต่เป็นทองสมัยใหม่เนี่ย เราจะเจอทอง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็จะอาจจะเจอธาตุอื่นอีกหนึ่งธาตุ อ่านะครับแค่นั้นเองแต่อันเนี้ยถ้าเกิดเป็นตี คือทองคำเปลวที่มาการตีจากในโบราณเนี่ย เดี๋ยวมีซิงค์บ้างมีเงินบ้างแล้วมันจะไม่ค่อยเท่ากัน ในแต่ละองค์นะครับและนี่คือเราดูถึงลักษณะของทองเก่าซึ่งอันนี้เราตรวจมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็พบได้ว่าอันนี้คือทองคำเปลวแท้นะครับมีค่าอยู่ประมาณ สิบแปด เค นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือตรวจทองในองค์พระนะครับ นี่นะครับเราก็เจอซิลิคอนนะครับ เวลาสแกนเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ดูเนื้อพระเนี่ยอยู่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พวกนี้จะเป็นพวกผงเกสรพวกดินต่างๆนะครับที่เอามาใช้ นะครับแล้วก็มีแคลเซียมนี่คือกลุ่มที่เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็เหล็กเนี่ยก็จะอยู่ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวทดสอบแม่เหล็กแรงสูงนะครับ นี่นะครับมาหนึ่งองค์ละนะครับ นี้ได้ จริงๆเนี่ยโดยหลักของพระสมเด็จนะครับก็คือ จะมี แร่เหล็กนะครับอยู่ทุกองค์คนนี้แม่เหล็กที่จะทดสอบได้เนี่ย ต้องเป็นแม่เหล็กแรงสูงเพราะเซตนี้ถือว่าอ่อนมากนะครับเนี่ยนะครับ เรียกว่า น้อยอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราใช้ในงานทดสอบนะครับ อืม ผมสุ่มมานะครับ เนี่ยบางตำแหน่งก็อาจจะไม่เจอนะครับก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆหา นะครับ เพราะว่า ที่มีน้อยนี่นี่ก็ได้นะครับ จริงโดยรวมนะครับก็คือ ก็คือในเนี้ยก็คือได้ได้ทุกองค์นะครับแล้วก็ เมื่อกี้ดูด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ด้านหลังเนี่ยกลุ่มพระกลุ่มเนี้ยเนี่ยนะครับ นี่กระเทาะมาด้านในก็จะขาวปกตินะครับจะขาวปกติ นะครับและพระเนี่ยผิวก็จะมีลักษณะของ รอยปูไต่หนอนด้นอยู่เยอะนะครับ ถ้าว่ามีจำนวนมากเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะมีหลายท่านอาจจะไม่มีนะครับ ทองคำเนี่ยเราก็พิสูจน์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดู density นะครับหรือเรียกว่าความถ่วงจำเพาะนะครับความถ่วงจำเพาะ อันนี้คือเราชั่ง density นะครับ ในน้ำนะครับคือพระสมเด็จแท้เนี่ยไม่กลัวน้ำนะครับ มาอยู่กุอันนี้ก็คือได้ หนึ่งจุดแปดสาม นะครับ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์นะครับปกตินะครับถ้าเป็นเกณฑ์พระสมเด็จเนื้อปกตินะครับ เราจะวัดกันอยู่ที่ ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกินไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ทุกองค์นะครับทุกเนื้อทุกองค์จะแยกเป็นประเภทเนื้อต่างๆว่าจะเป็นเนื้อปูนเพชรก็เช่นเดียวกันนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็คือ ก็คือไม่ต้องไม่ต้องไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า ค่าที่ได้นะครับก็อยู่ในเกณฑ์นะครับของพระสมเด็จนะครับ